สวัสดีเช้าของการเดินทางนะครับผมไปมั้ยครับ EP นี้นะครับ เราจะไปกันที่จังหวัดอยุธยานะครับผมเรามาดูกันว่าการเดินทางของผมมีอุปสรรคอะไรบ้างนะครับผม
ตอนนี้นะครับผมได้เข้าเขตอยุธยาแล้วนะครับ
ตอนนี้นะครับฝนตก <laughs> ฝนตกหนักมากฝนตกหนักมากนะครับ ฝั่งนู้นน้ำท่วมนะครับ น่าจะติดฝนสักพักหนึ่งนะครับผมจะไปกิน ก๋วยเตี๋ยว ห้อยขานะครับผมห่างไป 21 กิโลเมตรนะครับผม มาถึงแล้วนะครับ ผมมาที่สาขา2นะครับผม เอาละครับผมถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราไป ทานข้าวกันเลยครับทานก๋วยเตี๋ยวกันเลยนะครับ หลังจากการเดินทางของผมนะครับ ผมได้ฝ่าฝนมากว่าจะถึงก็ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะครับ อ๋อเหรออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่งถึง อะไรนะจะกินไหมล่ะเดี๋ยวซื้อกลับไปเธอเอาอะไรอะถ่ายให้ดูนี่เดี๋ยวติดแม่น้ำด้วย อ้าวเราชวนเธอแล้วเธอไม่มา
มาถึงตอนนี้นะครับหิวมากนะครับผมก็เลยกินไม่รู้จะคุยอะไรกับกล้องด้วยนะครับก็เลยตั้งหน้าตั้งตากินอย่างเดียวเลยนะครับ
เดี๋ยวเจอกันที่ต่อไปเลยนะครับ สถานที่ต่อไปนะครับที่ว่าผมจะไปคือ
วัดมงคลบพิตรนะครับผม
วัดนี้นะครับร่มรื่นมากเลยโอ้โห ป่าเยอะมาก เอาละครับผมถึงอีกแล้วนะครับผมตรงอีกวัดหนึ่งนะครับตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าคือวัดอะไรนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปดูป้ายแล้วบอกให้นะครับ ขับรถมาสักพักหนึ่งนะครับจาก ร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับผม วัดมงคล บพิตรนะครับผม แล้วเราไปที่โบสถ์กันนะไหว้พระในโบสถ์กัน นี่นะครับก็เลยแบบว่า
วัดวาอาราม
กล้องนี้จะสั่นๆนิดนึงนะครับผม
ราชวังกรุงศรีอยุธยาและ วิหารพระบรมพิตรนะครับซึ่งอยู่ติดกับ วัดพระศรีจอมเพชรก็ได้ถูกทำลายโดยข้าศึกนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากที่
นี่ครับ อันนี้จะเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่ว่าผมจะ
วิหาร ก็ได้
เที่ยว
หักพังลงมานะครับ
ทุกจังหวัดนะครับผม อาจจะมีผิดพลาดประการใดบ้างผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะอาจจะมีคำพูดคำจาที่ไม่สุภาพบ้างผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมอันนี้เป็นคลิปแรกจริงๆ
ทำให้หลวงพ่อพระบรมพิตร นั่งทำ จากที่สมบูรณ์แล้ว พระบรมพิต
ทำแบบว่าไม่ชำนาญมากอาจจะตัดต่อช้านิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับผม
รจนกว่าจะมีการ ครับ 99 นะครับเพราะฉะนั้นภาพถ่ายด้านหลังด้านหลัง
นี่คือ
เยี่ยมชมซึ่งมีอยู่ที่ผนังด้านหลังวิหารพระบรมพิตรนะครับและตรงประตูด้านหลังวิหารพระบรมพิตรนั้นก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ เดินลงไปนะครับร่วมทำบุญ ลอยเทียนพระธาตุตั้งแต่ปีชวดฉลู ขานเกาะจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ในภาคเหนือนะครับตอนนี้ก็ได้จำลอง
ไม่ ซื้อดอกบัวนะครับ ทำบุญตอน
พระธาตุศรีจอมทองมาไว้ที่วิหารพระบรมพิตรให้พี่น้องที่เกิดในปีชวดได้ร่วมกันทำบุญถวาย
ปึ๊บ ผมชอบสีนี้
นะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองให้กับครอบครัวเราและกับวัดพระสิงห์นะครับซึ่งพระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์นี้ก็จะอยู่ที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารจังหวัดเชียงใหม่นะครับอยู่ในภาคเหนือ
ไหว้พระนะครับ
ตอนนี้ก็ได้อัญเชิญพระองค์จำลองของพระธาตุเจดีย์วัดพระสิงห์นะครับมาไว้ที่ วิหารพระบรมพิตรเพื่อให้พี่น้องที่เกิดใน ปี มะโรงนะครับจะได้ร่วมกันทำบุญลอยเทียนพระธาตุนะครับถัดไปนะครับท่านที่เกิดปีมาเสงงูเล็กนะครับ พระธาตุประจำปีเกิดของท่านก็คือปีสิงหาโมพุทธยานี้ก็จะอยู่ที่วัดโพธารามมหาวิหารอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตอนน้องที่เกิดในปี
หลังจากเราไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ
มะเสงโอเล็กนะครับได้ร่วมกันลอยเทียนพระธาตุนะครับ
เราจะมาไหว้พระองค์ใหญ่กัน
พระธาตุบรพิตรเพื่อให้พี่น้องที่เกิดในปีมะเมียนะครับปีม้า ได้ร่วมกัน ทำบุญลอยเทียนพระธาตุนะครับ ต่อไปนะครับท่านที่เกิดปีมอแมวนะครับปีมอแมว หรือปีแพะนะครับ พระธาตุดอยสุเทพซึ่งพระธาตุดอยสุเทพนี้ก็จะอยู่ที่
หลังจากเรากราบพระเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน
วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร
เดี๋ยวผมจะไป
อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับทำบุญลอยเทียนพระธาตุนะครับ
สถานที่ต่อไปนะครับ
ถัดไปนะครับท่านที่เกิดปีวอกนะครับ พระธาตุประจำปีเกิดของท่านก็คือพระธาตุพนมนะครับซึ่งพระธาตุพนมนี้ก็จะอยู่ที่วัดพระธาตุพนม
เดี๋ยวเราจะไปดู
อำเภอธาตุพนมจังหวัด
เมืองโบราณกันนะครับ
นครพนมนะครับซึ่งอยู่ในภาคอีสานนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตอนนี้ก็ได้เชิญองค์จำลองมาไว้ที่ วิหารวัดบรพิตรเพื่อให้พี่น้องที่มี ปีเกิดในปีวอกนะครับปีลิงนะครับได้ร่วมกันทำบุญลอยเทียนพระธาตุ
ทุกคน
ถัดไปนะครับท่านที่เกิดปีระกานะครับ
ผมมาคนเดียวนะครับขับมอเตอร์ไซค์จากกรุงเทพมาอยุธยา
พระธาตุประจำปีเกิดของท่านก็คือ
มา
พระธาตุหริภุญชัยนะครับ
เที่ยวที่อยุธยานะครับผม
ซึ่งพระธาตุหริภุญชัยนี้ก็จะอยู่ที่ วัดพระธาตุหริภุญชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับซึ่งอยู่ในภาคเหนือเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้ก็ได้เชิญองค์จำลองมาไว้ที่วิหารวัดบรพิตรเพื่อให้ท่านที่เกิด
ทุกคนเดี๋ยวเราไปหา
ปี รากานะครับ
นี่เดี๋ยวเราไปหาทางเข้ากันนะครับ
ได้ ร่วมกันทำบุญลอยเทียนพระธาตุ ถัดไปนะครับท่านที่เกิดในปีจอนะครับปีจอ พระธาตุประจำปีเกิดของท่านก็คือพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีซึ่งอยู่ที่วัดเกตการามอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งตอนนี้ทางมูลที่วัดบรพิตรก็ได้เชิญองค์จำลองของพระธาตุ
นี่ เข้ามาแล้วนะทุกคน นี่ทุกคน คนเยอะมากนะทุกคน
คอยนำกล่าวถวายอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถวายพระห่มถวายสังฆทาน
คนเยอะมากนะครับ
หรือถวายเทียนต่อธรรมนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่คอยนำกล่าวถวายอยู่นะครับ แล้วเมื่อท่านได้เดินออกไปของสดนะครับมานั่งที่จุดและ ครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกและขอให้ บริการสำหรับท่าน ครับท่านที่มีความประสงค์จะทำบุญเสริมเข้ามาเชิญนะครับ แล้วสำหรับ ท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการจะทำบุญตักบาตรวันเกิดตักบาตรสะเดาะเคราะห์ต่ออายุนะครับก็ขอให้ท่านเชิญด้านขวา
บาทเท่านั้นนะครับทุกคน
นะครับด้านขวามือนะครับ
ถูกมากนะครับ ค่าเข้าสถานที่แค่ 10 บาท
ด้านซ้าย เจ้าหน้าที่คอย
โห เราได้เห็นเมืองโบราณ
บริการทุกท่านนะครับ
นี่เป็นครั้งแรกนะครับของผม
มีความประสงค์ต้องการจะ
สวยมาก
ทำบุญตักบาตรวันเกิดตักบาตรสะเดาะเคราะห์หรือต่ออายุนะครับก็ขอให้เชิญนะครับ แล้วเมื่อท่านเดินลงมาจากวิหารพระบรมมิตรแล้วท่านใดที่มีความประสงค์ต้องการจะเช่าบูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อพระบรมมิตร ตอนนี้ทางเถรสมาคมนะครับได้ขอความร่วมมือวัดวาอารามต่างๆรวมวิหารต่างๆนะครับ ให้จัดจุดบริการเช่าบูชาวัตถุมงคลไว้ นอกวิหารนะครับตอนนี้
คือตอนนี้นะครับผมเข้ามาในเขาเรียกว่าอะไรวะผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ที่ โบราณนะครับผมตอนนี้นะครับผมได้เข้ามาใจกลาง ค่าเข้าถูกมากนะครับผมแค่คนไทยนะครับแค่10 บาทเองนะครับผมเรา จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะต่างชาติเยอะมากนะครับตอนนี้ แล้วก็โอ้สวยมากนะครับสมเป็นเมืองประวัติศาสตร์นะครับ ไม่เสียแรงนะครับ <laughs> ผมขับรถมอเตอร์ไซค์มาจากกรุงเทพเพื่อมาเที่ยวจังหวัดอยุธยานะครับผม เดี๋ยวผมจะเก็บภาพสวยๆไว้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับผม คือผมชอบมาก หลังจากที่เราพักหายเหนื่อยแล้วนะครับผม เรามาเดินกันต่อ เก็บของแป๊บนึงครับ ชอบมาก ผมอยากไปเห็นองค์เศียรพระ แต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนอะครับ เห็นแล้วสบายตาครับ คนเดียวก็เที่ยวได้นะครับอยุธยา ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ คือ EP ต่อไปนะครับผมจะไปที่ ผมไม่แน่ใจว่าผมจะไปกาญหรือนครนายกนะครับ EP ต่อไป เดี๋ยวผมจะแจ้งใน เพจนะครับผมว่าผมจะไปสถานที่ใดจังหวัดใดนะครับผม อาทิตย์ละ1ครั้งนะครับอาทิตย์ละวันนะครับผมไปแต่ละจังหวัดนะครับการเดินทางนะครับได้เจอผู้คนมากมายได้เจออะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเจอไม่เคยเห็นนะครับ เหมือนผมแบบนี้ผมไม่ได้คิดว่าผมจะ กล้าขับรถมอเตอร์ไซค์มาถึงอยุธยานะครับแต่ว่าวันนี้ผมได้เปิดโอกาสของผมแล้วนะครับผมก็จะ ขับ ไป ทั่วประเทศนะครับผมแล้วแต่ วาระนะครับแล้วแต่โอกาสว่าผมอาทิตย์ไหน ผมได้ไปนะครับอาทิตย์ไหนผมไม่ว่างผมก็จะไม่ได้ไปนะครับผม แต่ คลิปวิดีโอนะครับผม จะลง ทุกวันพุธนะครับผม เพราะว่าเหมือนผมทำงานวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับอันนั้นคือผมต้องทำงานแพ็คของส่งของให้ลูกค้านะครับผม แต่ว่าพอวันอาทิตย์ปุ๊บผมรีแลกซ์ ผมสามารถไปได้ทุกที่เลยนะครับ หรือไม่ผมอาจจะออกวันเสาร์เย็นอะไรแบบนี้นะครับ แต่วันนี้อุปสรรคของวันนี้ครับผมขับรถมา เสร็จจากวัด อะไรสักอย่าง จำชื่อไม่ได้แล้วเมื่อกี้ แล้วก็ออกมาสักแป๊บหนึ่งผมจะมา ร้านก๋วยเตี๋ยว ห้อยขา แต่ ฝนตกระหว่างทางนะครับระยะทางจากวัดนั้นมาถึงนี่ก็ประมาณ 22 กิโลเมตรนะครับผมแต่ว่าฝนตกหนักมากวันนี้ ก็เลยแบบว่าเราได้เที่ยวไม่ค่อยเยอะมากน้อย นะครับผม แต่ว่า ถ้าออกมาเที่ยวนี้ก็มีความสุขเหมือนเราเปิดประสบการณ์ใหม่ๆอะไรแบบนี้ ครับ เดี๋ยวเรามาเดินทางกลับกันเลยนะครับผมอยุธยากรุงเทพ ระหว่างทางผมจะเจออุปสรรคอะไรบ้างนะครับ ขอดื่มด่ำบรรยากาศตรงนี้อีก เพราะว่าตอนแรกว่าอาทิตย์นี้จะไป นครนายก แต่ว่า เกิดผมดูในข่าวว่าฝนตกหนัก ผมกลัวว่าผมไปแล้วผมไม่ได้เล่นน้ำผมก็เลยตัดสินใจมาอยุธยา แต่อาทิตย์หน้าไม่แน่นะครับผมอาจจะไปนครนายกก็ได้หรือ ไปกาญจนบุรีนะครับผม อาทิตย์ละ1จังหวัดนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ไปไหมครับ EP นี้ได้แค่3สถานที่เท่านั้นนะครับ วัด เดี๋ยวผมดูชื่อวัดก่อน <coughs> วัดนิเวศธรรมวรวิหารนะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือที่นี่เลยนะครับผมได้3ที่เท่านั้นนะครับ EP นี้ EP ถัดไปนะครับผมจะ พยายามออกให้เช้าขึ้นนะครับขนาดวันนี้ ผมออกจากบ้านประมาณผมออกสายด้วยแหละ ออกจากบ้านประมาณ9 โมงนะครับถึง วัดนิเวศนะครับประมาณ 11:50 ผมขับรถประมาณ2 ชั่วโมงกว่าครับจากกรุงเทพมาอยุธยา แต่ว่าผมขับไม่ไวผมขับมาเรื่อยๆอาทิตย์หน้าผมน่าจะออกไวกว่าเดิมนะครับผมว่าออกสักตี 4 ตี 5อะไรแบบนี้ประมาณนี้ ครับผม เดี๋ยวเรามาเดินทางกลับกันเลยนะครับผมไหนๆผมก็มาแล้วเดี๋ยวผมจะไปอีกวัดหนึ่งนะครับจะเป็นวัด มหาธาตุนะครับผมจะเป็นวัดที่มีเศียรพระออกจากต้นไม้นะครับผมตั้งใจว่าจะมาดูที่นั่นแหละครับแต่ว่าเดี๋ยวผม จะดูให้ได้เสร็จแล้วผมจะ เดินทางกลับกรุงเทพเลยนะครับ มีโอกาสมานะครับผมนี่ทุกคน ไปเรากลับกันทุกคน ผมเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินกลับที่รถนะครับผม แล้วก็กลับกรุงเทพกันนะครับผม นี่เราออกกันแล้วนะครับ ผมมาวัดมหาธาตุเพื่อมาดูเศียรพระนะครับนี่95เต็มถังครับ นี่นะครับ เอาละครับหลังจากผมเติมน้ำมันเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถยาวๆเลยนะครับกรุงเทพมหานครนะครับ กลับไปที่บ้านของผมนะครับ คลิปนี้นะครับ เติมน้ำมันไปแค่160 บาทนะครับผม โอเคครับ ไปกัน ระยะทาง78 กิโลเมตรนะครับผม จากพระนครศรีอยุธยา ไปบ้านผมนะครับที่รามคำแหงนะครับผม เราไปเจอกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาถึงเซียรังสิตแล้วนะครับผมจอดพักรถสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเรามาเดินทางกันต่อเลยนะครับ ถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ EP นี้นะครับมีประมาณนี้สำหรับไปมั้ยครับอยุธยา คลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้ครับผมถึงบ้านปลอดภัยโอเค เรียบร้อยนะครับผม คลิปหน้านะครับผมจะไปไหนต่อโปรดติดตามนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ